ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนเกษตรสรรสร้างนะครับ ชุมชนบ้านปากพูน จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
รวมพลสมาชิก YEC ทั่วประเทศบินลัดฟ้าไปจังหวัดนครศรีธรรมราชกับงาน YEC Connect สัญจรภาคใต้
วิสาหกิจชุมชนเกษตรสรรสร้างนะคะ ก็รับจ้างผลิตนะคะ งานหัตถกรรมชุมชนทุกรูปแบบนะคะ ก็ควบคุมการผลิตได้นะคะ ติดต่อได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า ห้า สอง สี่ แปด เก้า ค่ะ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของเรานะคะ ก็จะเป็นหัตถกรรมเชือกกล้วยผ้ามัดย้อมใบกงกลางนะคะก็อยู่ที่ตำบลปากพูนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปียวนะคะ มาจาก YEC ระนองค่ะ ก็มาที่ ชุมชน บ้านปากพูนเนี่ยค่ะ ก็มาเรียนรู้วิธีการจักสานค่ะ ก็ทำให้ได้รู้ว่าการจักสานของประเทศไทยเนี่ยส่งออกไปถึงต่างประเทศเลย ถึงแบรนด์ดัง ๆ หลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็มีความประณีตมากเลยค่ะ
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไฮไลท์ดีๆ จากงาน YEC Connect สัญจรภาคใต้มาให้ชมกันครับ